สวัสดีค่ะ ชื่อซีนนะคะ มาจากคณะบริหารสาขาบริหารค่ะ
ค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ มาจากคณะบริหารเหมือนกันค่ะ
โดนจีบดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูเป็น introvert ค่ะ คุยกับคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ค่ะ โดนจีบเหมือนกัน เหตุผล เหตุผลเหมือนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวสวยคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ สถิติค่ะ
ชื่อไอน้ำคือคณะวิทยาศาสตร์สาขาสถิติเหมือนกันค่ะ
โดนจีบค่ะ เพราะว่าเป็นคนขี้เขินค่ะ ไม่กล้าจีบใคร
เป็นคนเลือกที่จะไปจีบเขาก่อนค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราสนใจใครเราก็อยากจะจีบเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ อยู่สาขา math ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกุงกิงค่ะ อยู่สาขา math ค่ะ
ถูกจีบค่ะ เพราะว่า เพราะว่าจีบเองไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ว่าพูดเยอะแต่ว่าไม่กล้าทักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นคนจีบเองค่ะ เพราะว่าชอบในแบบที่เราชอบค่ะ
ชื่อผักกาดค่ะ เรียนสาขาเคมีอุตสาหกรรมค่ะ
ชื่ออิ่มค่ะ เรียนสาขาเคมีอุตสาหกรรมค่ะ
โดนจีบค่ะ เพราะว่าแบบน่าจะเขินรู้สึกแบบรู้สึกแบบยังไงอะใจฟู
ชอบโดนจีบมากกว่าค่ะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเขามีความพยายามที่จะจีบเราค่ะ
ครับก็ชื่อกำปั่นครับที่สำคัญคือโสดครับตอนนี้ก็เรียนอยู่เคไดครับก็ปีสองก็ชอบโดนจีบครับเพราะมันสบายดีครับนอนตีพุงอยู่บ้านนะครับ
คิวครับได้ทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะโดนจีบหรือว่าไปจีบเขาเองอะครับพอดีแบบก็ไม่น่าจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็มีแฟนแล้วนะครับก็ไม่โสดแล้วครับ
เตอร์ครับชอบชอบโดนจีบครับขี้เกียจครับผมแค่นี้ครับ